สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ วันนี้นะคะคลิปนี้จะเป็น EP พิเศษนะคะ ที่ชีจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาสำรวจ Club House ของโครงการปาล์มวิลล์แยกข่วงสิงห์ถนนโชตนากันนะคะ ที่ผ่านมานะคะเราเคยได้มารีวิวตัวบ้านนะคะ แบบบ้านของโครงการนี้นะคะ หลายๆหลังแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะคลิปนี้พิเศษนิดนึงเราจะพาทุกคนนะคะ มาสำรวจว่า Club House ของลูกบ้านที่นี่นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่ง Club House ของเขานะคะ ก็คือแบบใหญ่แล้วก็อลังการมากๆเลยค่ะ เริ่มจากจุดนี้เลยนะคะ พื้นที่ที่จอดรถนะคะ กว้างขวางค่ะ และที่สำคัญชีชอบมากเลยก็คือ เขาได้มีจุดจอดรถนะคะสำหรับผู้พิการนะคะ หรือว่าผู้ที่ใช้รถเข็นนะคะ ในการเข็นขึ้นไปนะคะ เขาทำเป็นทางลาดนะคะสำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้รถเข็นนะคะ เคลื่อนตัวขึ้นไปตรงนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะได้อำนวยความสะดวกให้กับคนที่เขาใช้รถเข็นกันด้วยนะคะไปเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะคะ มาสำรวจกันดีกว่าว่า Club House ของเขานะคะ จะสวยขนาดไหนนะคะ น่าใช้หรือเปล่า แล้วก็ลูกบ้านที่นี่นะคะ เขาชอบใช้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ และสำหรับห้องด้านหลังของชีตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสำนักงานขายของโครงการค่ะ และบ้านในโครงการนี้นะคะ ตอนนี้ราคาเริ่มต้น 6,290,000 บาทนะคะ ในส่วนของแบบบ้านนะคะ รายละเอียดของแถมหรือว่าโปรโมชั่นอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อฝ่ายขายของโครงการได้ และในส่วนแรกนะคะที่เราจะพาคุณผู้ชมมาชมกันนะคะ บริเวณห้องตรงนี้นะคะ จะเป็นยิมนะคะ หรือว่าห้องฟิตเนสนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันว่าข้างในจะมีเครื่องเล่นอะไรบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ และสำหรับภายในห้องฟิตเนสของเขานะคะ กว้างขวางนะคะ และก็ที่สำคัญค่ะ เขามีเครื่องเล่นแบบครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งนะคะ หรือว่าเครื่องปั่นจักรยานสกายวอล์กนะคะ และก็มีเครื่องเทรนเนอร์ต่างๆนะคะ ก็เรียกว่าครบเลยแล้วก็รองรับกับลูกบ้านนะคะ ที่อยู่อาศัยภายในโครงการค่ะ และฝั่งด้านนี้ค่ะคุณผู้ชมคะตรงนี้นะคะเขาจะมี panoramic window นะคะ เวลาที่เราวิ่งไปด้วยนะคะ เราก็จะสามารถมองเห็นสระว่ายน้ำของโครงการได้ เดี๋ยวชีจะพาคุณผู้ชมออกไปชมสระว่ายน้ำด้านนอกกันตามมาเลยค่ะ และสำหรับสระว่ายน้ำของเขานะคะ อยู่ทางด้านนี้ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งสระของเขานะคะกว้างมากๆเลย รองรับกับลูกบ้านนะคะ ได้แบบเยอะมาก เขาจะแบ่งเป็นสระเด็กนะคะ และก็สระผู้ใหญ่ค่ะ ตัวขนาดของสระว่ายน้ำของโครงการนี้นะคะ 20.5 คูณ 6.5 เมตรนะคะ เรียกว่ากว้างเลยทีเดียว สามารถรองรับคนที่อยากจะมาเล่นน้ำนะคะ และก็อยากจะซ้อมว่ายน้ำก็สามารถว่ายได้นะคะ รอบหนึ่งก็ 20 เมตรแล้วเนาะ นอกจาก Club House ตรงนี้แล้วนะคะ ในโครงการค่ะเขาก็จะยังมีสวนส่วนกลางนะคะ หลายจุดหลายโซนเลย เพื่อที่จะรองรับลูกบ้านนะคะ ให้มาเดินเล่นนะคะ หรือว่ามาจ็อกกิ้ง มานั่งพักผ่อนหย่อนใจก็ได้นะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าอยู่ภายในโครงการนี้นะคะ ก็เรียกว่าครบครันเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับโครงการปาล์มวิวถนนโชตนาที่นี่นะคะ เขาอยู่ใกล้กับห้างเมย่านะคะ และก็ถนนนิมมานมากๆเลย เพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และก็จุดสำคัญสำคัญนะคะ ที่ใกล้ๆเขามากที่สุดเลยก็คือสนามกอล์ฟลานาค่ะ ประมาณ 900 เมตรเท่านั้นนะคะ และก็ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะดูคลิปบ้านนะคะ ที่เราเคยพามารีวิวก่อนหน้านี้นะคะ มีหลาย type เลยนะคะ สามารถคลิกไปดูที่ลิงก์ตรงนี้ได้ เดี๋ยวชีจะแปะไว้ให้นะคะ และถ้าอยากจะสอบถามโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็ของแถมพิเศษราคาอะไรต่างๆนะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าให้ติดต่อมาที่เซลล์ฝ่ายขายนะคะ เบอร์นี้นะคะ ก็สามารถสอบถามได้หมดเลย หรือว่านัดวันเวลาก่อนที่จะเข้ามาชมได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันที่ไหนนั้น อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ